หน่วยอาเซียนเพื่อนรักสอง วันจันทร์เรื่อง ประเทศกัมพูชา กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐาน ตามจังหวะช้า ปานกลาง เร็ว และหยุด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว และหยุด ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ
กิจกรรมกลุ่มใหญ่ ประเทศกัมพูชา เป็นหนึ่งในประเทศในประชาคมอาเซียน ที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้กับประเทศไทย มีเมืองหลวงชื่อ กรุงพนมเปญ มีดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาตินั่นเองค่ะ และมีแผนที่ธงชาติ และชุดประจำชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นๆนั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆปั้นดอกลำดวนด้วยดินน้ำมันนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะทำผลงานให้สวยงาม หลังจากนั้นนะคะ ตั้งชื่อผลงานตัวเองด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับครูได้ใหม่นะคะในกิจกรรมต่อไป บ๊ายบายค่ะ